องค์เล็กๆครับเนื้อผงแบบนี้นะครับด้านในก็จะมีโมเสสนะครับ ติดอยู่ในเนื้อพระนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังรูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับวิธีสังเกตพระนะครับพิมพ์นี้นะครับ ก็ดูฟอนต์ตรงนี้แม่นๆนะครับนี่ไตแพร92นะครับแล้วก็คำว่ามาตรงนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับติดคมชัดครับเกล็ดพวกนี้นะครับพญานาคครับต้องติดคมนะครับด้าน หน้านะครับก็จะมีหยดเลือดติดอยู่นะครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ นี่ เป็นแบบนี้ครับองค์สมเด็จคะแนนองค์เล็กๆนะครับนี่แล้วก็จะมีโมเสสติดอยู่ด้านในนะครับ ส่วนด้านหลังที่ผมบอกเอาไว้นะครับใบหน้าหลวงพ่อต้องติดคมแบบนี้นะครับ นี่สังเกตนะครับเกล็ดพญานาคนะครับ จะคมๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ ติดชัดแบบนี้นะครับนี่ทั้งสองด้านนะครับ ก็ใครมีพระเครื่องของหลวงพ่อแพรแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรียินดีรับเช่านะครับ